หมาป่าโตหนึ่งขโมยลูกแกะมาได้โตหนึ่งและแบกไปยังถ้ำเพื่อจัดการเป็นอาหาร แต่แผนการของมันต้องเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อมันเผชิญกับหน้าสิงโต ซึ่งชิงลูกแกะไปโดยบ่เอ่ยขอโทษสักคำ หมาป่าถอยห่างไปอยู่ในระยะปลอดภัย และกล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวดว่า ท่านบ่มีสิทธิ์ที่มาแย่งชิงของของข้าไปอย่างนั้นนะ สิงโตหันกลับมา แต่เจ้าหมาป่าอยู่ไกลเกินกว่าสิงโตจะสอนบทเรียนให้โดยบ่ต้องเปลืองแฮง มันจึงกล่าวว่า ของของเจ้างั้นหรือ เจ้าซื้อมา หรือคนเลี้ยงแกะให้เจ้ามาเป็นของขวัญละ เจ้าได้มันมาอย่างไรหรือ ไหนช่วยบอกข้าทีสิ นิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า โกงเขามาอย่างไร ก็โดนโกงกลับไปอย่างนั้น ฝากกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในสร้างผลงานดีๆ แบบนี้อีกค่ะ